แรกๆผมไม่เข้าใจว่าฮวงจุ้ยจะสามารถทำอะไร
ครับ
ให้กับประเทศได้ เพราะว่าเราอาจจะมองแยกกันว่าเออฮวงจุ้ยก็เป็นเรื่องของความร่ำรวยหรือความเจริญรุ่งเรือง การเมืองก็เป็นเรื่องของนักการเมืองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกันไป แต่วันนี้อาจารย์กำลังเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นเรื่องเดียวกัน
คือฮวงจุ้ยเนี่ยมัน มันแยก ออกเป็น หลักใหญ่ๆสองหลัก หลักหนึ่งก็คือสายน้ำ อ่าอีกหลักหนึ่งก็คือภูเขา
อือหือ
หลักสายน้ำเนี่ยเป็นหลักที่ว่าด้วยเงินทอง
อือหือ
ความร่ำรวย แต่หลักภูเขาเนี่ยว่าด้วยการบริหารการปกครอง
อืม
ครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าทั้งสองอย่างนี้อยู่ร่วมกันมันก็จะเป็นความแข็งแกร่ง ก็คือมีทั้ง อำนาจบารมี ในการดูแลการปกครอง
อือหือ
แล้วก็มีเงินทองที่จะจับจ่ายใช้สอยในการเลี้ยงดูบริวาร
อือหือ
ซึ่งถ้าถ้ามีแบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
สมัยก่อนในทางการปกครองของจีนยุคก่อนๆเขาก็ใช้วิชาตรงนี้
ฮะ ก็อันนี้เป็นเป็นหลักที่เขาจะทำให้กับ อย่างเช่นจักรพรรดิเลย ต้องมีอันนี้ถ้าไม่มีเนี่ยจะดูแลได้ยังไงประเทศจีนใหญ่กว่าเราเท่าไหร่มีประชากรมากมายแค่ไหน
อืม อืม
แล้วยิ่งถ้าถอยกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยมันเดินทางถึงที่ไหน
อืม
ใช่ไหมมันเดินทางไม่ถึงแต่ทำไมเขาถึงสามารถปกครอง ราชวงศ์หนึ่งได้ตั้งห้าหกร้อยปี
อืม